สวัสดีครับ ผมบอส DJI Product Specialist ครับ จาก DJI Experience Store ครับผม และก็เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Ronin RS สี่ Series นะฮะทั้ง สอง รุ่นเลยทั้ง RS สี่ ธรรมดาและ RS สี่ Pro และวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมา Unbox นะครับชมหน้าตาและอุปกรณ์ของเขาว่าแต่ละเซตนั้นจะได้อะไรมาบ้าง แต่วันนี้ผมอาจจะ Unbox ได้ไม่หมดทุกเซตนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีแจ้งเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าเซตซิงเกิลเซต combo ราคาเท่าไหร่และได้อะไรในเซตมาบ้าง แต่วันนี้ผมจะมา Unbox สองตัวนี้ครับผม นั่นก็คือ Ronin RS สี่ นะครับ ตัวน้องนะครับผมแล้วก็ RS สี่ Pro อ่าตัวพี่เลยเดี๋ยวผมจะ Unbox สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม โอเค เราก็จะขอเริ่มจาก RS สี่ ก่อนแล้วกันนะครับ RS สี่ Pro เก็บไปก่อน RS สี่ ที่ผมได้มานะครับจะเป็นตัว Standard นะครับหรือตัว Single นั่นเองจะไม่ใช่ Combo Set นะครับแต่ Combo Set ได้อะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับแล้วก็อ่าด้านข้างกล่องนะครับก็จะมีเขียนบอกว่าตรงนี้นะครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะมีอ่าตัว Gimbal RS สี่ นะครับ tripod ขาตั้ง แบตเตอรี่ hand grip นะครับผม Quick Release แต่หน้าตา Quick Release ดูเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับอ่าตัวค้ำเลนส์แล้วก็สายเคเบิล Type ยู เอส บี A to Type C นะครับแล้วก็สายเคเบิลสำหรับการเชื่อมต่อนะครับผมแล้วก็ตัวสกรูสำหรับยึดกับตัวกล้อง หน้าตากล่องนะครับมีขนาดเล็กลงนะครับผมมาในรูปแบบของแนวนอนน้ำหนักก็อ่าดูจะหนักขึ้นนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันดีกว่า เปิดกล่องออกมาเราจะเจออย่างนี้ครับเขาจะมาเป็นอย่างนี้อ่าใครจำไม่ได้นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ ว่าเขาเก็บเข้ากล่องยังไงนะครับผมก็จะมีแบ่งเป็นฝั่งตัวเล็กนะครับอ่าอาจจะเป็นทรงหกเหลี่ยมนะครับ คว่ำหัวเข้าไปอันนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สกรูผมขอเอาออกมาทั้งหมดก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก tripod hand grip นะครับ แล้วก็ตัว Quick Release Plate แล้วก็สุดหล่อของเรานะครับ ตัวเอก จะอยู่ในนี้อ่ะ อันนี้หมดแล้วนะครับผม ขออนุญาตวางตั้งที่อื่นอ่า เรามาดูตัวเอกก่อนเลยแล้วกันนะครับ RS สี่ หน้าตาเปลี่ยนไปไหมฟึบโอเค สิ่งที่เห็นเปลี่ยนไปเลยนะครับ ตัวนี้ หน้าตาแปลกๆนะฮะอ่าเขาเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่มลูกเล่นนะครับ ใครที่ถ่ายคอนเทนต์แนวตั้งนะครับผมไม่ต้องน้อยใจแล้วว่า RS สาม ไม่มีนะฮะเขาเพิ่ม RS สี่ มาให้ เราสามารถกดตรงนี้นะครับสองจุดกดลง ดึงเขาออก เห็นตรงนี้ไหมฮะนี่ตรงนี้ล่อง ประกบแนวตั้งอ่าใส่ Quick Release เป็นแนวตั้งได้ ตัวปลดล็อกนะครับยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เหมือนกับตัวของ RS สาม Series นะครับผม อืม เป็นอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับผมรู้สึกว่านะครับเขาบอกว่า ตัวแกนของ อาร์ เอส สี่ เนี่ยเพิ่มขนาดขึ้นนะครับ แปดจุดหนึ่ง มิลแล้วก็เคลือบสารเทฟลอนครับผมทำให้ง่ายต่อการเลื่อนนะครับผมจะทำให้เราเลื่อนปรับ balance นั้นง่ายขึ้น อ่าแล้วก็วัสดุยังคงเป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนเดิมนะครับแค่เพิ่มเติมตัวเทฟลอนเข้ามาเพื่อให้เราเลื่อนตำแหน่งปรับได้ง่ายขึ้นแล้วก็การปรับเปลี่ยนแนวตั้งนะครับส่วนรูในการเชื่อมต่อนะครับฝั่งด้านหน้าจะมีสองนะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบพอร์ตที่สองกับพอร์ตปล่อยสัญญาณนะครับส่วน อาร์ เอส เอส นะครับจะอยู่ด้านหลัง อ่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนจอนะครับหนึ่งส่วน หนึ่งจุดแปด นิ้วเหมือนเดิมมีพอร์ต P T F เอฟ พี วี อะไรพวกเนี้ยเหมือนเดิม อ้าวฝั่งนี้มีเพิ่มด้วย ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็นการเปิด ปรับนะครับฟังก์ชันของตัวจอยสติ๊ก นะครับว่าจะให้จอยสติ๊กดันขึ้นลงเป็นตัวซูมหรือว่าจะเป็นกดลงนะครับเพื่อเป็นบังคับตัว gimbal ได้ อ่า ใครเคยใช้ Pocket สาม ก็จะคุ้นๆกับตรงนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนจอยสติ๊กให้ดันปรับ gimbal หรือซูมได้คร่าวๆนะครับจะเป็นประมาณนี้อู้ ฝั่งนี้ครับ เพิ่มเติมนะครับ ทองเหลืองนะครับใช้สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอื่นๆด้วยนะครับเขาก็จะรองรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับน่าจะหมดประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ จะเหมือนเดิมนะครับผมขอวางไว้ก่อนทีนี้อุปกรณ์เราอันอื่นเราได้อะไรมาบ้าง เริ่มจากอะไรดีผมขอแกะกล่องนี้ก่อนเลยแล้วกันเปิดออกมาเจออย่างนี้ครับ คู่มือ นะครับอยู่ฝั่งด้านบน มีสติกเกอร์ให้นะครับผมเป็นชุดอันนี้สติกเกอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับวัสดุดีขึ้นแล้วก็ อ่า tripod นะครับผม หน้าตา tripod นะครับเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมมีความรู้สึกเหมือน อ่าใช่ เขาออกแบบมาให้แข็งแรงขึ้นนะครับผมให้รองรับน้ำหนักการตั้งได้ดีขึ้น ก็แก้ไขปรับปรุงจากตัวก่อนมาเนาะ อ่ะวางไว้ก่อนเลยแล้วก็จะเป็น อ่าแบตเตอรี่ grip นะครับผม หน้าตาจะคล้ายๆแบบเดิม นะครับมีพอร์ตชาร์จอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมถามว่าใช้กับ อาร์ เอส สาม ได้ไหมเอา อาร์ เอส สาม มาใช้กับ อาร์ เอส สี่ ได้ไหม ใช้ได้นะครับไปลองมาให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รองรับการชาร์จสูงสุดที่หกสิบห้าวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่ง อ่ะต่อ อึ๊บ ต่อเหมือนเดิมนะครับผม ทองเหลืองตรงกันนะครับขั้วทองเหลืองตรงกันวางประกบกดลง นะถ้ากดไม่ลงให้กดตรงกลางตัวนี้ด้วยนะครับเขาก็จะลงง่ายขึ้นครับเข้าล็อกง่ายขึ้นแล้วก็หมุนตรงนี้เข้าหาตัวเพื่อล็อก gimbal เอ้ยเพื่อล็อกแบตเตอรี่กับตัว gimbal นะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ขอเปลี่ยนตรงนี้กัน เวลาหมุนปรับนะครับปรับด้านหลังเห็นไหมเอ่ย ผมปรินให้อุ้ย เห็นไหมครับ นี่เขาจะหมุนคลายตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีฝั่งนี้ ปุ่มให้กดเราจะกดสองฝั่งนะครับและถอดออกก็จะถอดง่าย อันนี้ผมก็หมุนออกมาระดับหนึ่ง เนาะกดสองปุ่มปั๊บดึงปุ๊บง่ายเสียบต่อปั๊บหมุนคืน ล็อกให้แน่นนะครับเหมือนเดิมสามารถดึงนะครับปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ถ้ามันขวางทางเรา แล้วก็ล็อกเหมือนเดิม ถามว่าเปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับจาก horizon เป็น vertical ต้อง balance ใหม่ไหม ต้อง balance ใหม่นะครับเหมือนกับตัว อาร์ เอส สาม mini เลย แต่ว่าถ้าเราเคย balance ตอนแนวนอนมาแล้วนะครับแกนที่เราจะ balance แนวตั้งจะมีแค่สองแกน ก็คือ tilt กับ roll นะครับ pan ไม่ต้อง นะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตั้ง pan นะครับเพราะว่าแกน pan จะเป็นอยู่ตำแหน่งเดิมแต่ถ้าเราขึ้นมา balance ตั้งแต่แรกเลยนะครับเราจะต้อง balance ทั้งสามแกนให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนวิธี balance เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับผมขอแกะให้หมดก่อน ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น Quick Release อ่า หน้าตาแบบเดิมเลยครับ เหมือนจะเป็นแบบเดิมนะครับคล้ายๆคล้ายๆแบบเดิมแล้วกันสามารถเอามาใช้แทนกันได้นะครับผมกับของตัว อาร์ เอส สาม Series อ่ะ Quick Release เอามาแทนกันได้เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยจะเหมือนกันเอ้ยขนาดเขาจะเหมือนกันนะครับสวมจากหน้าเข้าหลังเหมือนเดิม นะผมหน้าเข้าหลังนะฮะ อ่ะหน้าเข้าหลัง ถึงปุ๊บ มือดันนิดหน่อยหมุนนะครับ อ่าเฟืองเขาก็ดันเข้ามาล็อกแล้วก็ล็อก สำหรับคนที่เคย balance มาอยู่แล้วนะครับเขาจะ balance วิธีเดิมแบบเดิมแต่ว่าจะ balance ง่ายขึ้นเพราะว่าเคลือบสารเทฟลอนมานะครับผมทำให้เลื่อนง่ายขึ้น ถัดมาก็จะเป็นกล่องห้าเหลี่ยมนะครับได้อะไรมาบ้าง อ่า อ่าโอเคสกรูนะครับสำหรับขันยึดติด Quick Release ที่เป็นตัวเพจติดกับตัวกล้องนะครับผมจะ ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันใช้มือขันนะครับเหมือนกัน สำหรับยึดตัวค้ำเลนตัว Y นะครับแล้วก็สกรูอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้จะไม่มีมือขันนะครับใช้ เหรียญห้าขันได้นะครับเหรียญห้าเหรียญบาทขันได้ ไขควงสองแฉกขันได้นะครับหัวแบนนะครับขันได้โอเค ต่อไป สายชาร์จนะครับเป็นหัว ยู เอส บี A to Type C นะครับผม ยู เอส บี to Type C แบบนี้ นะหัวเนี้ยจะเป็นตัวชาร์จนะครับ เราสามารถใช้ Fast Charge พี ดี ชาร์จได้นะครับ แต่ว่าในอุปกรณ์เขาไม่ได้มีหัว พี ดี มาให้นะครับ จะมีแค่หัวชาร์จธรรมดา เราสามารถหา หัวอะแดปเตอร์สายชาร์จ Type C ที่เป็น หกสิบห้า วัตต์ เอามาชาร์จได้เลย ถัดไปนะครับ ตัวค้ำเลนส์นะครับมีให้ใช้ของเดิมใช้ด้วยกันได้นะครับผม อ่าสายเชื่อมต่อกล้องนะครับ Port Cable Type C to Type C ตัวนี้ครับให้มา หนึ่ง เส้น สามารถใช้ของเดิมได้ไหมได้นะครับ มันคืออันเดียวกัน แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ Quick Release Plate ตัวที่ติดกับกล้องนะครับ ตัวนี้หน้าตาเปลี่ยนใหม่ นะครับผม ฟิง เข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับ คล้ายๆนะครับ คล้ายๆกับตัวมินิแต่ว่า มีตรงนี้ครับตัวค้ำ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ตัวค้ำตัวเนี้ย ปรับได้นะครับ อยากได้ยาวอยากได้สั้นก็คือสามารถปรับได้เลย ซึ่งเป็นตัวค้ำเลนส์ที่ ยืดหยุ่นค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ ตามสถานการณ์ตามรุ่นของกล้องได้เลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราจะขันตัวเนี้ย เข้าไปตรงกลาง ให้ทะลุก่อนนะ ให้ทะลุ อันเนี้ยเรียบร้อยแหละ นะครับผม และถ้าถามว่าใช้กับเพจเดิมได้ไหมครับ เอาของ อาร์ เอส สาม Series อาร์ เอส สาม Pro อะไรพวกนี้มาใช้กับ อาร์ เอส สี่ ได้ไหม ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้ตัวใหม่ผมว่าแนะนำใช้ตัวใหม่ น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าในกรณีฉุกเฉินนะเนาะ เผื่อเราอาจจะลืมเอาไปเราก็ใช้ตัวเก่าได้ ทุกอย่างเวลาใส่มันก็จะเหมือนกันนะครับ ดันเข้าไปปกติ ทีนี้นะครับเราไปดู อาร์ เอส สี่ Pro กันบ้างดีกว่านะครับ อาร์ เอส สี่ Pro ผมได้มาเป็นเซ็ต combo นะครับผม มาครับ ทีนี้เรามา Unbox รุ่นพี่กันดีกว่า อาร์ เอส สี่ Pro ภายนอกโอเคจะเหมือนเดิมนะครับ แต่บอกเลยว่า <clears throat> นะ นิดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถดูอุปกรณ์ที่ได้จากตรงนี้ครับผม มีอะไรบ้างในเซ็ต combo นะครับ ก็จะมี gimbal นะครับ tripod นะครับ ตัวนี้จะเป็น tripod แบบอลูมิเนียมอลลอยเหมือนเดิมนะครับ บี จี สามสิบ ก็แบตเตอรี่ grip นั่นแหละครับ Quick Release Plate ตัวค้ำเลนส์วาย Briefcase Handle นะครับ แล้วก็ Focus Pro Motor เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ เป็น Focus Pro Motor พร้อมกับเซตอุปกรณ์ของเขานะครับสำหรับการติดตั้ง Pro Motor Phone Holder นะครับ ตัวจับโทรศัพท์ Level I ได้มาเหมือนเดิมอ่า Lower Quick Release ก็ตัวเพจยาวนะครับสำหรับค้ำเลนส์หนึ่งร้อย มิลขึ้นไปกระเป๋าครับ Carry Bag ตัวเชื่อมครับ Multi Camera Type C นะครับผมขนาด สามสิบ เซน สอง เส้นอ่าแล้วก็ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ to Mini เอช ดี เอ็ม ไอ Cable ขนาดความยาว ยี่สิบ เซนนะครับแล้วก็อุปกรณ์พวก Mini เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ อ่า Port Type C Cable นะครับแล้วก็ Type C Charging นะครับ ยาว สี่สิบ เซน mini เอช ดี เอ็ม ไอ ทู มี Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มานะครับ ว่าง่ายคืออุปกรณ์แปลงสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาครบเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ Focus Gear Strap ว่าง่ายก็คือตัวเฟืองที่ใช้กับตัวมอเตอร์โฟกัสนั่นเอง แล้วก็สกรูเหมือนเดิมครับผมแบบมือหมุนนะครับ แล้วก็แบบที่ใช้ไขควงอย่างเดียว ทีนี้เรามาแกะดูหน้าตาเขาดีกว่าว่าหน้าตาจริงๆเป็นยังไง เปิดกล่องออกมาเจอกระเป๋า เหมือนเดิม นะครับผม กระเป๋าหน้าตาเป็นยังไง เปลี่ยนหรือเปล่า คาดว่า เหมือนเดิมนะครับ มีถุงห่อหุ้มมาเหมือนเดิม อ่ะ ฟับอ่า หน้าตาเหมือนเดิม ภายในเหมือนเดิมไหม รูดซิป เปิดออกมาขยับหน่อยน้อง โอเค เปิดออกมาปั๊บ เหมือนเดิมนะครับผม แต่เจอ Raven Eye อ่า เราเจอและ Raven Eye หนึ่งอย่าง ขอวางด้านข้างตรงนี้ก่อน แล้วก็โอเคครับผม หน้าตาของเขาวัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ และเคลือบเทฟลอนมาด้วยเหมือนกันนะครับ กับตัว อาร์ เอส สี่ ที่เหลือจะคล้ายๆกันนะครับผม ปลดล็อกตำแหน่งเดิม เคลือบเทฟลอนเลื่อนง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้รองรับ vertical นะครับ รองรับแนวตั้งเหมือนกัน อ่า สบายแล้วทีนี้ คอนเทนต์แนวตั้งแนวนอนได้หมด เพียงแค่สลับปรับเปลี่ยน ล็อกหมุนให้แน่น แล้วก็ปรับสมดุลนะครับ ให้เหมาะสมกับตัวกล้องและเลนส์แต่ละแบบ รวดเร็วทันใจ โอเค ขออนุญาตนะครับ วางก่อน ที่เหลือจะเหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกัน แต่ว่าบอกเลยทาง ดี เจ ไอ บอกว่าตัวเนี้ยเพิ่มตัวลูกปืนมานะครับ ทำให้เราตั้ง balance ได้ง่ายขึ้น รองรับกล้องที่มีน้ำหนักมากขึ้น และก็เพิ่มแรงต้านนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือความ smooth ทุกอย่างเขาจะ smooth ขึ้นนะครับผม อ่า ตัวนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ส่วนสเปคเต็มๆ เดี๋ยวทางเราจะถ่ายรีวิวฉบับเต็มให้อีกทีหนึ่ง เอาคร่าวๆไปก่อน ให้อยากได้กันไปก่อนนะครับผม เพราะว่าสเปคเขามีเยอะกว่านี้มากๆนะครับ ถัดมานะครับฝั่งด้านข้างมีชุดสายเคเบิลต่างๆ คู่มือนะครับผม และสติกเกอร์ สายเคเบิลต่างๆนะครับ พอร์ต Type C เอ่ย เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ มิ เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งหมดจะอยู่นี่นะครับผม อ่า Type C สอง ชุดนะครับ สอง เส้น หัวนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่างๆนะครับ สายเคเบิล Type C to Type C อีกอันหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็ครบทุกอย่าง สายชาร์จนะครับผม อ่า แกะ Raven Eye ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน Raven Eye นะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Transmitter นะครับผม ตัวเดิมครับ ให้ดูแค่นี้เลย เปิดมาอีกฝั่งเราจะเจอ Lower นะครับ Quick Release ยาวตัวค้ำเลนนะครับ เหมือนเดิมใช้ร่วมกันได้นะครับกับของ อาร์ เอส สาม Pro อ่า Focus Pro Motor หน้าตานะครับเป็นแบบนี้แตกต่างจากเดิมอยู่พอสมควรนะครับผมตัวเขาจะยาวขึ้นนะครับแล้วก็มีปุ่มกดนะครับเพื่อที่จะเลือกฟังก์ชันได้ว่าเราจะเป็นโฟกัสปรับค่า ไอ เอส โอ หรือปรับเป็นตัวซูมนะครับสามารถเลือกได้ตรงนี้ก็จะมีวิธีให้นะครับตรงนี้ตัวเล็กๆให้เราอ่านนะครับวิธีใช้งานกดยังไงใช้ยังไง สกรูต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้ก็มีสำหรับขันยึดขาตัวแกน Focus Pro Motor นะครับแล้วก็สำหรับตัวยึดกล้องแล้วก็เป็นนี่น็อตสกรูตัวใหญ่น่าจะไว้ยึดกับตัวเลนส์นะครับร้อยมิลพวกเลนส์ใหญ่ๆหมดหรือยังเอ่ยยังไม่หมดนะครับอ่าตรงนี้มีอู้แยกออกมาอย่างนี้ให้เลยนะครับแล้วก็ตัวค้ำเลนส์ที่ติดอยู่กับตัว เพจนะครับที่ติดกับกล้องแล้วก็มีหกเหลี่ยมให้นะครับผมอ่าตัวค้ำมีให้สองอันเลยอ่ะมีให้สองอันเป็นตัวค้ำ เลนส์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเฟืองสำหรับมอเตอร์โฟกัส อันนี้นะครับอ่าจะเป็นตัวสำหรับต่อนะครับแกนของ Focus Pro Motor แต่ผมรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเดิมนะมันดูใหญ่กว่าเดิมนะครับมันไม่ได้เล็กเหมือนเดิมเพราะว่าเขาแก้ปัญหามานะครับตัวแกนเดิมของ อาร์ เอส สาม นั้นมันเล็กใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยมันเจอน้ำหนักหรือน้ำหนักเฟืองอะไรเงี้ยอ่ะมันกดแล้วมันงอมันโค้งอะไรพวกนี้ครับเขาก็เลยออกแบบให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อรองรับน้ำหนักตัวเฟืองมอเตอร์น้ำหนักกล้องอะไรพวกนั้นนะครับผมมีอะไรเนี่ยอ๋อซิลิก้าเจล คืนไปที่เดิมโอ้เพจตัวใหม่นะครับเพจตัวนี้จะมาพร้อมกับช่องสำหรับใส่ขานะครับของ Focus Pro Motor ก็เป็นช่องใหญ่เหมือนกันใช้งานคล้ายๆกันกับอันนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยเขาก็จะมาคู่กันเลยนะครับผมอ่ะรองรับได้ดีกว่า ทีนี้อีกช่องหนึ่งมีอะไรนะครับเป็นช่องสุดท้ายแล้วเราก็จะมี phone holder ขาจับโทรศัพท์ตัวเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นตัวเดิมแบบนี้ตัวเดิมเก็บเลยแล้วก็นี่ tripod นะครับอลูมิเนียมด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมแล้วก็นะครับแล้วก็ด้านข้างอ่าก็จะเป็นฐาน Quick Release และแผ่นเพจนะครับสำหรับเชื่อมต่อตรงกล้องนะครับเพื่อที่จะเลื่อนใช้งานวิธีใช้งานทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมกดเลื่อนอันนี้ก็คือเหมือนเดิมเป๊ะๆอันนี้จะเหมือนกับตัว อาร์ เอส สี่ เลยนะครับเพราะว่าจะมีตัวค้ำแล้วก็อันนี้สกรูที่เป็นมือหมุนนะครับผมได้ใส่เข้าไปแล้วอ่าแบตเตอรี่ grip นะครับเหมือนเดิมนะครับผมอ่ารองรับ fast charge สูงสุดที่หกสิบห้าวัตต์สามารถใช้ร่วมกับ อาร์ เอส สาม Pro ได้แต่อย่าเอาไปใช้กับ อาร์ เอส สาม หรือ อาร์ เอส สี่ นะครับมันจะไม่รองรับนะครับผมให้ใช้ให้ตรงนะครับตัวท็อปตัว Pro ใช้กับตัว Pro นะครับตัวธรรมดาใช้กับตัวธรรมดานะครับห้ามใช้ห้ามเอาตัว Pro ไปใช้กับตัวธรรมดานะครับมอเตอร์มันจะกรี๊ดมันกรี๊ดจริงๆครับเป็นเสียงกรี๊ดเลย อืมต่อดีกว่า โชว์ว่ามันแตกต่างยังไงกันกับ อาร์ เอส สี่ นะครับผม ล็อกเรียบร้อย วางข้างกันเลย ปุ๊บติดแนวตั้งเหมือนกันนะครับ เปรียบเทียบ แล้วก็ briefcase นะครับ briefcase ตัวเดิมนะครับผมใช้ร่วมกันได้อ๋อส่วนสำหรับใครที่มีตัวของ Twin Grip นะครับ grip คู่ เอามาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ port เชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์ภายนอกนะครับ เหมือนกัน แต่ว่า อาร์ เอส สี่ Pro จะมีทั้งสองฝั่งนะครับผม เห็นไหมครับเขาจะมีทองเหลืองรองรับทั้งสองฝั่ง แต่ อาร์ เอส สี่ ธรรมดานะครับเขาจะมีแค่ฝั่งเดียวที่อยู่ทางฝั่งทางด้านซ้ายนะครับผมนี่เขาจะมีแค่ port เดียวด้านข้างข้างนี้ อีกข้างหนึ่งเขาจะอ่ะไม่มีนะครับ เห็นไหมเห็นแหละอ่ะเห็นไหมครับเขาไม่มีเขาจะมีข้างเดียวแบบนี้ และนี่คือหน้าตาของขานะครับ Focus Pro Motor มันใหญ่ขึ้นจริงๆครับ ได้ยินเสียงไหมเอ่ยแข็งนะ แข็งขึ้นเยอะนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้น ใหญ่จริงอะไรจริง วิธีตั้ง balance นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันกับ อาร์ เอส สี่ นะครับ ส่วนการ setting นะครับ balance แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้อีกทีคลิปหน้านะครับ พร้อมกับการรีวิวเต็มรูปแบบ โอเคครับ มาเรามาเปรียบเทียบหน้าตาเขาอ่าผมจะหันหน้าจอให้เพื่อนๆดูนะครับ ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดแปด นิ้วทั้งคู่นะครับ ส่วนน้ำหนักตัว อาร์ เอส สี่ Pro จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับ และ อาร์ เอส สี่ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ ผมก็น้ำหนักเพิ่มจากเดิมมา หนึ่งร้อย กรัมนะครับ เดิมในที่นี้คือ อาร์ เอส สาม Series นะครับผม เพราะว่าสารเทฟลอนที่เพิ่มเข้ามานะครับทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่ง่ายต่อการ setting balance นะครับผมเราไม่ต้องมาออกแรงจนกล้ามขึ้นอีกแล้วนะครับ แต่จริงๆมันมีเทคนิคนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคด้วยเหมือนกันนะครับในตอนที่รีวิวฉบับเต็ม ส่วนการรองรับน้ำหนักนะครับของ อาร์ เอส สี่ ก็จะอยู่ที่ สาม กิโลนะครับสูงสุดเป็นน้ำหนักกล้องรวมเลนส์นะครับ และ อาร์ เอส สี่ Pro ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลเป็นน้ำหนักกล้องรวมเลนส์เหมือนกัน แต่กระซิบนิดหนึ่งครับ อาร์ เอส สี่ เนื่องจากว่าเขาเพิ่มขนาดของแกนขึ้นมา แปดจุดหนึ่ง มิล จะทำให้ตัว อาร์ เอส สี่ รองรับตัวกล้องนะครับได้ดีขึ้นนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว อาร์ เอส สาม ถึงแม้จะน้ำหนักรองรับน้ำหนักได้เท่าเดิม แต่รับรองว่าดีกว่าเดิมแน่นอนครับผม แล้วก็ Auto Lock ยังมีเหมือนเดิมนะครับ เป็น Auto Lock Gen สอง นะครับ ให้ความ smooth มากขึ้นตอนเก็บไม่ต้องสะดุ้งแล้วนะครับ เวลาที่เขากระตุกตอนเก็บไม่ต้องตกใจกันแล้ว เขาจะเพิ่มพลังงานให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น วัสดุ อาร์ เอส สี่ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เคลือบสารเทฟลอน แล้วก็ อาร์ เอส สี่ Pro เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนเดิมนะครับ เคลือบสารเทฟลอนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการ unbox คร่าวๆนะครับของทั้งสองรุ่น ทีนี้เรามาดูราคาแต่ละเซตกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละเซตราคาเท่าไหร่ได้อะไรมาบ้างนะครับผม เรามาดู อาร์ เอส สี่ กันก่อนเลยนะครับผม อาร์ เอส สี่ เซต standard นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ตามที่เราได้ unbox กันไปเมื่อสักครู่เลยนะครับ ทีนี้ในตัวของ combo set นะครับ ราคา สองหมื่ หมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับผมต่างกันประมาณ ห้าพัน ได้อะไรบ้าง สิ่งที่ได้เพิ่มมานะครับที่เราจะเห็นเลยคือกระเป๋านะครับ briefcase แล้วก็ตัว Focus Pro Motor นะครับที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมา ก็สามารถตัดสินใจได้เลย แต่ถ้าผมแนะนำซื้อ combo set ดีกว่า ทีนี้เรามาดูที่ อาร์ เอส สี่ Pro กันบ้างนะครับ อาร์ เอส สี่ Pro Set Standard นะครับเริ่มต้นมาที่ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ gimbal อาร์ เอส สี่ นะครับแบตเตอรี่ hand grip tripod นะครับขาตั้ง และก็กระเป๋ากับ briefcase นะครับด้ามจับเดียวอ่ะก็จะได้เหมือนกันกับตัว อาร์ เอส สาม Pro นะครับ Set Standard และก็ตัว อาร์ เอส สี่ Pro Combo นะครับสำหรับ Combo Set ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วนนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วน สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็จะเหมือนกับที่เรา unbox ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะได้เป็นพวกอ่า Focus Pro Motor นะครับ Eleven Eye ตัว Holder นะ Phone Holder ขาจับโทรศัพท์ และก็แผ่นเพจนะครับ lower plate เพจยาวอ่าแล้วก็สายอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆนะครับผมอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซต Ronin อาร์ เอส สี่ Series ทั้ง สอง ตัว เราได้ทำการ unbox ไปแล้ว และก็รู้ราคากันแล้ว ทีนี้เราจะสามารถดูตัวจริงได้ไหม ทดลองใช้งานได้ไหม เราจะเอากล้องไปลองขึ้น ลอง test การใช้งานได้ไหม ตอบเลยครับว่าได้ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการหาซื้อสินค้า DJI ไม่ว่าจะเป็น gimbal นะครับกล้อง DJI นะครับกล้อง Action กล้อง Pocket หรือแม้แต่โดรนก็สามารถหาซื้อและทดลองใช้งานได้ที่ DJI Experience Store ทุกสาขา เพราะว่าเรามีพนักงานนะครับคอยแนะนำสินค้า สอนการใช้งานนะครับเบื้องต้นให้ และยังมีการลงทะเบียนโดรนด้วยนะครับเรียกง่ายๆว่าครบจบในที่เดียวกันเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ